มันเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหรือเปล่า ปรึกษาครูได้นะ ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจ
หนูมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณครู แต่ ไม่รู้ว่าจะเล่ายังไง
ใจเย็นๆนะค่อยๆคิดค่อยๆเล่าครูสัญญาว่าหนูครูจะไม่เอาเรื่องที่หนูพูดไปเล่าต่อใครหรือจะเอาไปบอกใครหรือไปเผยแผ่กับใครแน่นอน ครูอยากฟังสิ่งที่หนูจะพูดให้ฟังเพราะว่าครูจะได้แก้ปัญหาให้หนูด้วย
คือว่าหนู ท้องค่ะ เรียนหนูไม่มา3 เดือนแล้วค่ะ หนูไม่กล้าบอกที่บ้านเลยค่ะ แม่ทำงานหนักมากเลยค่ะครู แล้วหนูยังมาทำตัวแบบนี้อีกแม่ต้องเสียใจมากแน่ๆหนูไม่รู้จะบอกแม่ยังไง
ไม่เป็นไรนะร้องไห้ให้สบายใจก่อน ระบายออกมาให้ครูฟังหมดเลยแต่หนูมั่นใจแล้วใช่ไหมคะว่าหนูท้องจริง
หนูลองซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจสองอันแล้วค่ะมันขึ้นสองขีดค่ะสองอันเลยค่ะ หนูต้องท้องแน่ๆค่ะ
เออแล้วแฟนของหนูล่ะคนรู้หรือยังว่าหนูท้อง
หนูบอกเขาไปตั้งแต่วันแรกที่ตรวจแล้วค่ะ แต่เขาก็ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเขาก็พูดแต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
เออแต่ครูเข้าใจนะว่าตอนนี้หนูทุกข์มากใช่ไหมที่หนูทำให้แม่หนูผิดหวังแต่สิ่งที่หนูควรที่สุดก็คือหนูจะบอกแม่ยังไงใช่ไหมคะ เออแต่ครูขอถามหน่อยว่าหนูคิดยังไงว่ากับการมีลูกหนูพร้อมหรือเปล่า แล้วเรื่องแฟนหนูหนูก็ต้องคุยนะว่าเขาจะมารับผิดชอบหนูไหมหนูต้องเคลียร์กับเขาให้รู้เรื่องแต่หนูไม่ต้องห่วงเรื่องเรียนนะครูจะช่วยหนูอย่างเต็มที่เลย
แล้วตอนนี้หนูยังจะได้เรียนอยู่ไหมคะ
เออเรื่องนี้ครูจะตอบได้ก็ต่อเมื่อครูจะส่งเรื่องนี้ไปให้กับทางเรียนก่อนว่าเขาจะช่วยหนูได้เต็มที่หรือไม่ ครูคิดว่าหนูบอกครู หนูตัดสินใจแล้วว่า หนูเลือกที่จะบอกแม่ก่อนใช่ไหมว่าหนูกลัวทำให้เขาผิดหวังหรือว่าเสียใจ แต่หนูก็ต้องมาตัดสินใจอีกทีนะว่า แม่พร้อมที่จะดูแลลูกของหนูหรือไม่หรือว่าดูแลหลานของ เขาหรือไม่ แต่ แล้วเรื่องนี้ครูคิดว่าหนูอยากให้ครูช่วยไหม
ถ้างั้นเดี๋ยวคืนนี้หนูจะไปคุยกับแม่อีกทีนะคะ ว่าท่าน จะรับฟังหนูไหม ท่านจะให้อภัยหนูค่ะที่หนูทำไป ถ้าท่านไม่รับฟังหนูฝากคุณครูไป พูดกับแกอีกทีได้ไหมคะ
ได้จ้ะเดี๋ยวครูจะช่วยหนูอย่างเต็มที่เลยนะว่าแต่ถ้าหนูต่อไปนี้หนูมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอีกหนูก็สามารถปรึกษาครูได้ทุกเรื่องเลยนะไม่ต้องเก็บไว้เป็นความลับหรือว่าไม่ต้องคิดเก็บไว้คิดคนเดียวปรึกษาครูได้ตลอดเลยครูว่างตลอดเลยนะ
ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไร